เรื่องคือเป็นสิวเยอะแค่ไหนถึงต้องไปหาหมอ จะมาอธิบายแบบเอาไปใช้ได้จริงๆ อธิบายตาม guideline เลยนะต้องประเมินก่อนว่าสิวที่เรามีมันรุนแรงแค่ไหน ไปส่องกระจกดูเลย สมมติเราเห็นสิวอักเสบอะลองนับดูถ้ามันเกิน 10ถึง20 จุด หรือบางคนมีสิวอุดตันใช่ไหมจะดูยังไง ก็คือรวมๆกันอะมันดูเกินครึ่งหน้าไปแล้วอะก็ถึงเกณฑ์ต้องไปหาหมอได้แล้ว สิวใหญ่ๆเป็นเหมือนหัวช้างเลยอะอันเนี้ยก็ต้องไปหาหมอเหมือนกัน ทีนี้มันก็แยกเป็น 2 ฝั่งแล้วใช่ไหมก็จะมีฝั่งที่เป็นนิดหน่อยกับฝั่งที่เป็นมากแล้ว คนที่เป็นนิดหน่อยอะไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนที่แอมพูดไปอะก็จะมาตกฝั่งซ้ายนะคะ เป็นพวกยาทาต่างๆสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางอันก็ต้องเป็นคุณหมอจ่าย บางอันก็สามารถไปซื้อเองได้หมวดทางขวาก็คือคนที่แอมพูดไปเมื่อกี้อยู่ในหมวด moderate to severe แปลว่าเฮ้ยเริ่มรุนแรงแล้วนะ เวลาสิวอักเสบมันก็อาจจะต้องมีการฉีดสิวนะ ฉีดยาเข้าไปหรือกดสิว แต่ถ้าตาม guideline นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของยาเป็นหลัก เขาบอกว่าเนี่ยมันมี systemic antibiotic ก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อที่เป็นแบบกินนั่นเอง เพราะว่ากลไกสิวอะสาเหตุหนึ่งอะมันเกิดจากการไม่สมดุลกันของแบคทีเรีย ยาฆ่าเชื้อที่เป็นแบบกินเนี่ยก็จะช่วยได้ ก็ยังมียาที่ปรับเรื่องของฮอร์โมน หรือว่าจะเป็นยาที่เป็นกลุ่มวิตามิน A อย่างตัวเอ็มก็เคยเป็นสิวเยอะเหมือนกัน เราเคยพยายามดันทุรังแบบว่าฉันน่าจะแบบไหวอะฉันคิดว่าฉันไหว การเป็นสิวอักเสบแล้วปล่อยไว้นานๆอะรอยสิวอะมันจะอยู่กับเรานานขึ้น อันเนี้ยคือแบบฉะนั้นถ้าเป็นสิวเยอะอะไปหาหมอ เราจัดการไอ้ตอนที่อักเสบให้มันเร็ว รอยสิวอะมันก็จะอยู่กับเราไม่นานมากขนาดนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อันนี้ไม่ได้มีการโฆษณายาแต่อย่างใดนะ อย่าจับเด้อ ใครที่อยากรู้เรื่องปัญหาผิวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ